ดูรู้สึกว่าเขาน่ารักดีคือน่ารักตรงที่ว่าเขาเป็นคนต่างชาติแต่ว่าเขาก็พูดไทยตลอดทั้งคลิปเลยผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่เราแบบชื่นชอบศิลปินคนหนึ่งครับก็อย่างที่บอกไปเราคอมเมนต์ไปเราไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีอยู่แล้วผมคอมเมนต์เพราะว่าผมชื่นชอบเฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการเกาะกระแสมันก็ไม่ใช่อะไร
เออแฟนบอย คนหนึ่ง เออ
คือคอมเมนต์ที่แบบบอกผมมาด้วยความหวังดีผมขอบคุณแล้วก็คืออะไรที่ เราอาจจะคิดน้อยไปเราก็ต้องระวังมากขึ้น ก็ความจริงผมก็ว่าเอาพูดกันจริงๆแล้วก็ทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะผมว่ามันก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นแหละนะครับมีสิทธิ์ที่จะแบบ คอมเมนต์ วิจารณ์ออกความเห็นหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าในมุมผมก็รู้สึกว่าการออกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามันอยู่ในความพอดีก็ดีที่สุดใช่ไหมฮะก็ความจริงก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับคอมเมนต์ที่ บอกผมเข้ามาด้วยความหวังดีนะครับผมก็อันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณที่แบบว่ามีการเตือนเข้ามาบอกการดีๆอะไรเงี้ยดีเลยเยี่ยมเลยครับขอบคุณมากๆครับก็แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนตรงคอมเมนต์ที่บางทีมันเกินพอดีไปอะผมว่า
แสดงพี่บอยได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆเรา
ก็เห็นเพราะว่า <laughs> ก็มีคนถามมีอะไรอย่างนี้ครับใช่
มันนอยไหมเราแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย หรือโดยส่วนตัวคิดไหมว่าทำไมมาถึง
ไอ้เรื่ องความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอยู่แล้วครับผมก็อย่างที่บอกไปก็ขอบคุณจริงๆอันนี้พูดจริงๆขอบคุณจากใจจริงสำหรับคอมเมนต์ที่แบบ บอกกันด้วยความหวังดีใช่ใช่ ก็อันที่มัน
จัดการยังไง
บางอันที่มันเกินพอดีอ่ะ <laughs> ก็ คืออย่างที่ผมทุกวันนี้การอยู่กับโลกโซเชียลอะครับเวลาเราอ่านอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบดูอันที่มันมีความเหมาะสมพอเหมาะพอดีอะไรที่มันเกินพอดีผมว่ามันก็มีตัวอย่างมาให้เห็นกันเยอะแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องไปเสียเวลาอะไรกันผมว่าบางทีเราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยผ่านอะไรตรงนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่สิ่งที่เราทำเจตนาก็คือเราชื่นชอบ
ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่เรา
เรา แฟนบอยคนหนึ่ง
แฟนบอยคนหนึ่ง
แบบชื่นชอบศิลปินคนหนึ่งครับแต่ว่า
เออ
ก็อย่างที่บอกไปเราคอมเมนต์ไปเราไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่ะในงานพูดในฐานะแฟนบอยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทำ
กับการที่เราไปเม้นเกือบทุกโพสต์เลย
เกือบทุกโพสต์ของพี่จอง
อ๋อเขาก็
ของคัลแลน
คือก่อนหน้านี้ผมก็เห็นเป็นคลิปสั้นๆมาแล้วเพราะว่าก็เริ่มมีคนตัดคลิปมาใช่ไหมทั้งใน IG บ้าง TikTok บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นคลิปสั้นๆก็ดูรู้สึกว่าเขาน่ารักดีคือน่ารักตรงที่ว่าเขาเป็นคนต่างชาติแต่ว่าเขาแบบ พยายามไม่ใช่พยายามอ่ะเขาก็พูดไทยตลอดทั้งคลิปเลยหมายถึงว่าความจริงแล้ว คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาอาจจะมีเผลอหลุดสื่อสารภาษาเกาหลีกันบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบเขาพยายามจะพูดไทยทั้งก็เลยรู้สึกว่าน่ารักดีมีความจริงใจมีความธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบน่ารักดีก็เลยไปดูคลิปตัวยาวก็เอากลายเป็นว่าดูยาวเลยทีนี้
<laughs> ก็เลยติดเลย
ก็ชอบ
มันใจฟูแค่ไหนเราไปแก๊งใจฟูเราฟูแค่ไหน
ก็น่ารักดีครับคือ ผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ของพี่ๆเขาอะก็คือมีความน่ารักตรงที่ว่าหนึ่งมีความธรรมชาติสองคือเขา อันนี้ผมว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละทุกที่ที่เขาไปอะเขาไปแบบเหมือนไม่ได้ไปตาม guideline ว่า
อ่า
จังหวัดนี้ไอ้นี่ดีไอ้นี่ดังนะเขาไปแบบลง local จริงๆเลยแบบ
คือไปเพราะอยากไป
ไปเพราะว่าเขาไปรู้มาว่าตรงนี้มันมีอะไรหรือบางทีเขาก็แบบไปแบบสุ่มๆไปอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆว่าเราเป็นแฟนบอลเรามีอยากไปตามรอยมะ
ก็ แต่ ความจริงแล้วที่เขาไปผมก็เคยไปบ้างแล้วก็รู้สึกว่าก็ดีนะก็ดีนะอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นดีกับคนดูดีกับ ชาวไทยด้วยนะแบบเรื่องกระตุ้นการท่องเที่ยวอะไรอีกใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบน่ารักดีครับ
คิดไหมว่าตัวเองบางวันจะต้องมาเป็นแฟนบอยเขาขนาดนี้
ความจริงแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบดูคอนเทนต์อะไรอยู่แล้วนะครับผมก็มีแบบ ช่องนู้นช่องนี้ศิลปินคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าแล้วพอเราดูแล้วเราชื่นชอบใครเราก็ เป็นคนที่แบบ อยากแชร์หรือบางทีเราก็แชร์ลง story ว่ามันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
พี่บอยอยากมีโอกาสร่วมงานกับทางพี่จองพี่กำ
โอ้โหคงแบบไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นครับเราก็เป็นแค่เหมือนกับอะไรในฐานะเป็นผู้ชื่นชอบเป็นศิลปินอะไรเอ้ยเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่ถ้ามีโอกาสก็ยินดี
อ๋อถ้าเกิดเขาติดต่อมาเขาคงไม่ติดต่อมาหรอกครับ <laughs> ได้
ขอย้อนถามหน่อยว่าพี่บอยเคยแบบเจอเรื่องคอมเมนต์อะไรที่มันแย่ๆแบบเนี้ยพี่บอยเคยคิดก่อน
ได้
จะ
หน้านั้นที่จะบอกว่าจะจัดการแต่ไม่ใช่เรื่องนี้หรอกและอันเนี้ยยังมีความรู้สึกนั้นอยู่ไหม
ไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกแต่คือบางทีเราก็แค่อยากจะบอกว่าแบบบางคอมเมนต์มันเกินพอดีอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอย่างคอมเมนต์ที่บอกว่าอ่ะเกาะกระแสอ่ะ
เออเออ
อย่างเงี้ยอ่ะบอกว่าผมไปเม้นเพราะว่าอยากเกาะกระแสอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะถามกลับไปเฉยๆว่าผมไปเม้นแล้วผมมีงานมากขึ้นหรือเปล่า ผมไปเม้นแล้วผมมีกระแสมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ผมก็ยังทำงานเหมือนเดิมทุกวันเท่าเดิมไม่ได้มีงานมากขึ้นไม่ได้งานน้อยลงไม่ได้กระแสมากขึ้นไม่ได้กระแสน้อยลงผมก็เม้นเพราะว่าผมชื่นชอบเฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการเกาะกระแสมันก็ไม่ใช่อะไร แต่ก็คือผมก็เป็นคนที่เลือกที่จะแบบไม่โต้ตอบ ซะมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าไม่จำเป็น
แล้วหลังจากนั้นมันจะทำให้เราแบบระมัดระวังในการอะไรเม้นอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือคอมเมนต์ที่แบบบอกผมมาด้วยความหวังดีผมขอบคุณแล้วก็คืออะไรที่ เราอาจจะคิดน้อยไปเราก็ต้องระวังมากขึ้นแค่นั้นเอง
ถ้าจริงๆบอยกลัวสูญเสียความเป็นตัวเองไหมอ่ะเพราะปกติเราเป็นคนที่
เออ
friendly แบบว่าไม่
อารมณ์ดีแบบคุยเล่นขำๆเออ
ได้อะไรก็ไม่ได้ดราม่าทุกอย่างรู้สึกว่าเราอยากเม้นเพื่อสร้าง รอยยิ้มแต่บางคน
อ๋อคนทำงานตรงนี้ก็ต้องมีอะไรที่มัน
โดนตัดใจเหรอ
มีข้อจำกัดมากกว่าปกติอยู่แล้วครับเราก็ต้องรับมันให้ได้แค่นั้นเองก็จะทำอะไรก็ต้องระวังมากกว่าปกติแค่นั้นเองครับผม
แฟนให้กำลังใจว่ายังไงบ้างครับ
อุ้ย
แฟน
อะไรนะ
กำลังใจแล้วเหรอ
เฟย์
ความจริงแล้วก็ไม่ได้เฟย์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเขาก็เข้าใจเจตนาเราแหละ
เป็นห่วงขนาดไหนไหมครับ
ใช่ เป็นห่วงไม่ได้คือตัวผมเองผมก็ไม่ได้ว่านอยอะไรขนาดนั้นนะคือผมก็อยู่ตรงนี้มานานนะครับผมเข้าใจวัฏจักรของตรงนี้ดีเข้าใจว่าคอมเมนต์มันก็มีทั้งคอมเมนต์ที่เข้าใจและไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเข้าใจในแง่ดีๆขอบคุณแต่ถ้าเข้าใจในแง่ที่เกินพอดีอันนั้นก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองครับ